สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามเช่นเคยนะครับก็ทั้ง ทาง YouTube นะครับรวมถึงเพจ Facebook ฟ้าใสไรเดอร์นะครับสะกดง่ายๆครับเป็นภาษาไทยนะครับฟ้าใส ไรเดอร์นะครับเข้าไปติดตามรับชมกันได้ นะช่วงนี้ก็ต้องขออนุญาตนะครับมากันค่ำๆมืดๆนะครับในของทุกๆวันนะครับที่เป็นวันธรรมดานะครับวันนี้ก็ จะต้องบอกว่า จะพาทุกท่านมาฟังเสียงนะครับรถนะครับที่อยู่ในวันนี้นะครับที่จะมารีวิวนะครับหลังจากที่ เมื่อคืนนี้ได้มีการรีวิวในส่วน ในช่วงดึกๆไปนะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาขออนุญาตมาสตาร์ทให้ฟังเสียงแล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่ามีคันไหนที่ไปแล้วแล้วก็มีคันไหนที่ยังอยู่บ้างนะครับซึ่ง จะให้ฟังเสียงกันเลยนะครับตั้งแต่คันแรกนะ คันนี้เดี๋ยว เอาคันไหนก่อนขออนุญาตขอเป็นข้างในก่อนนะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่า เมื่อสักครู่นี้นะครับ ลูกค้า ที่ทางใต้นะครับก็ โอนจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วยังไงต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ นะโอนจองมาเรียบร้อยแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะโอนเต็มให้นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยว พรุ่งนี้ส่งรถได้แน่นอนคิดว่านะครับ นะซึ่งเมื่อคืนได้รีวิวไปแล้วแหละนะครับในส่วนของตัว เกี่ยวกับตัวรถนะเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงกันก่อนแล้วกันนะครับอันนี้ก็คือว่าเมื่อคืนเนี่ยยังไม่ได้สตาร์ทให้ฟังเสียงนะครับซึ่ง ในส่วนของตัว เจ้าของรถเองเนี่ยก็ทำการจองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอย่างที่แจ้งไปคือทุกอย่างนี่มันใช้งานได้หมดเลยนะครับแล้วก็สตาร์ทง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวขออีกรอบนึง เช็คให้ดูเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ไฟเลี้ยว เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยคุ้นกับสวิตช์ตัวนี้ กระจกเบิกใหม่นะ เดี๋ยวปิดไฟเลี้ยวกัน อ่า ขออนุญาตนะครับไปคันต่อไปเดี๋ยวแบตเตอรี่ผมจะหมดละ นะ คันนี้นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับนี่คันนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับรถเก็บงานมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ นะราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับคันนี้ ยังไม่มีเจ้าของนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันหน่อย ภาษีปีหกสามนะครับรถคันนี้ ทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดเลย ปึ้งเดียว เช็คระบบไฟให้นะครับ เงียบกริบ ขออนุญาตดับเครื่อง เดี๋ยวมันจะเสียงดังเกินไป นะครับก็อย่างที่แจ้งไป นะครับทะเบียนสี่เก้าเจ็ดห้า ชุดสี ทำใหม่นะครับสวยงาม แล้วก็พวกฝาโครงฝาเครื่องพวกนี้นะครับ ก็ ยิงทรายนะครับทำใหม่สวยงามล้อแม็กทำสีใหม่สวยงาม นะเสื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า นะครับก็ โดยรวมถือว่าสวยนะครับ ราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับใครที่อยากจะได้ Serpico นะครับสไตล์เดิมๆทักมาได้เลยนะอันนี้ก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ มาอีกคันนึงเดี๋ยวก่อนที่แบตผมจะหมดอันนี้ต้องบอกว่าเป็นสายซิ่งนะครับ Serpico สวยมากๆสวยมากๆแล้วก็อันนี้ผมไปขี่มา จากแถวถนนประชาอุทิศนะครับนี่ไปขี่มาเลยนะครับเพราะฉะนั้นเครื่องไม่ต้องห่วง ที่สำคัญคือ ท่อแดงบางทรายนะครับปลายคาร์บอนเคปล่า นะ ใครที่ สนใจนะครับ ติดต่อมาได้เลยคันนี้เดี๋ยวขอเก็บงานเพิ่มเติมนะครับนิดนึงเดี๋ยวให้ฟังเสียง สตาร์ทง่ายอีกแล้ว ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะครับ ต่อจะให้เป็นรถซิ่งนะมันก็ต้องพร้อมใช้นะ ในส่วนของไฟนะครับที่ อยากจะแจ้งก็คือเดี๋ยวผมต้องเช็คในส่วนของตัวไฟคิดว่าขั้วไฟน่าจะหลวม นะครับแล้วก็รายละเอียดอื่นๆนี่ก็คือต้องบอกว่าคันนี้เนี่ย ยังไม่ขอเปิดราคาเนื่องจากว่ายังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะครับ นะ ในส่วนของของแต่งก็อย่างที่แจ้งไปนะสวิงอาร์มอลูมิเนียมนะครับ ท่อแดงบางทรายนะครับ ชุดสีสวยมาก นี่ชุดสีสวยมากเอกสารครบภาษีขาดเกินนะครับ อ่าเสื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า เนี่ยนะครับ นะส่วนในส่วนของตัว ตัวขอบนะครับก็เป็นโมลาด โมลาดนะครับสีม่วงเลยรถยังไม่ได้เช็ดเลยนะครับฝุ่นเต็มเลย นะครับนี่ใครสนใจก็ เก็บตังค์ไว้รอเลยนะครับสำหรับ Serpico คันนี้นะครับท่อแดงบางทราย สวยจริงๆแล้วเครื่องต้องบอกว่าขี่มันมากเลยนะครับอันนี้คือผมขี่ มาจาก ที่ ประชาอุทิศนะครับระยะทางจากผมไปก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลครับเมื่อวานไปขี่ออกมานะครับ มาถึงคันนี้ ก็ ราคาก็เปิดคร่าวๆไว้ ราคาเปิดคร่าวๆไว้ที่ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ เป็น เอส อี ปีเก้าเจ็ด นี่ คือทุกอย่างพร้อมใช้หมด เอส อี เก้าเจ็ด นะครับ ท่อ เป็นท่อ พี ดี เค แท้นะครับ เสื้อหนึ่งเจ็ดสองสี่ อันนี้รอชุดสีอยู่ นี่ เอส อี เก้าเจ็ด นะครับรอชุดสีอยู่ นะครับทำชุดสีอยู่นะครับยังไงก็ ใครที่สนใจนะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับทักเข้ามาได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็น เอส อี เก้าเจ็ด แท้ๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น Serpico นะครับสายม่วงนะครับดำม่วงล้อก็ม่วงนะครับท่อแดงบางสาย นะครับขออนุญาตเก็บงานเพิ่มเติม อีกนิดหน่อยนะครับเสื้อหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหม้อน้ำมีเนียมนะครับท่อแดงบางทรายปลายคาร์บอนเคปล่า เบาะสีแดงสวยงามนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมยัง ไม่ได้เก็บ ความสะอาดเลยนะครับยังไม่ได้เช็ดยังไม่ได้อะไรนะครับแล้วก็เครื่องนี่ขี่มันมากนะครับคาบูกลมนะครับ นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยอันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เอส อี เก้าเจ็ด ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ Serpico คันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ใครที่สนใจนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลย รวมมาถึงวิกเตอร์คันนี้นะครับ ก็ ยังไม่มีเจ้าของเช่นเดียวกันนะครับราคา เอ่อถ้าเป็นราคาวิกเตอร์ อาจจะมองว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไป นะครับคันนี้เนี่ย ไปเอามาก็ห้า กว่าแล้วนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับราคาตอนที่ไปเอาคันนี้เนี่ยก็คือเอามาห้ากว่านะครับสาเหตุที่ทำไมถึงกล้าเอามานะครับเพราะว่า ตัวเนี่ยครับท่อนบนนี้คือเบิกใหม่หมดเลยนะครับหม้อน้ำมีเนียมท่อ เอส เจ อาร์ ท่อเลสใหม่นะครับ เสื้อหนึ่งแปดห้าห้าเสื้อฝา ข้างในนี้เบิกใหม่ นะแล้วก็ในส่วนของตัวคาบูก็เป็นคาบูกลมนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวพวกระบบฟงระบบไฟทุกอย่างใช้งานได้ครบหมดเลย นะใครที่สนใจนะครับ วิกเตอร์ เครื่อง ดีๆนะครับแล้วก็ ขี่มันๆนะครับคันนี้ก็แนะนำเลยอาจจะยังไม่เจอเนื้อคู่นะครับ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าต้องบอกว่ารถขี่ดีนะครับก็ไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้อง เอ่อรีบขายได้นะครับขายไม่ได้ก็ขี่เอง <laughs> นะครับเพราะว่ารถมันสวยนะครับ เดี๋ยวจะสตาร์ทให้ฟังเสียงอีกนิดนึงนะครับ จอดนาน ขออนุญาต อ่าปิดก๊อกน้ำมันไว้ไม่น่าละ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยว เอาเป็นว่า ผมขี้เกียจปั๊มจังเลย นี่แหละถ่ายถ่ายแบบไม่ตัดต่ออ๋อแอบอยู่นี่เอง ปิดก๊อกน้ำมันไว้นะครับเมื่อกี้จะติดอยู่แล้ว ขออีกรอบหนึ่ง ปกติรถเนี่ยนี้สตาร์ทง่ายนะครับ เครื่องฟิตมาก เครื่องเงียบมาก เนี่ยท่อนบนเงียบมากเลย แทบจะไม่มีเสียงเลยนะครับ เงียบกิ๊บเลยไม่มีเสียงออกจากในส่วนนี้เลยนะครับ อย่างที่บอกไปนะมันเบิกใหม่แล้วก็ เซ็ตรถไว้ใหม่นะครับ นี่นะ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจวิกเตอร์ นะครับคันนี้ นะราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ เสื้อเบิกใหม่ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะได้รถที่มี คุณภาพดีๆนะครับ ก็แนะนำนะครับอาจจะ คิดว่าราคาสูงนะครับขึ้นมานิดหน่อยนะครับจากรถทั่วๆไปแต่ว่า มั่นใจได้เลยครับว่ารถคันนี้ดีจริงๆนะครับ นะครับขอให้มั่นใจนะครับเพราะว่าดีกว่าซื้อรถแบบ เราไม่รู้ที่มาที่ไปอันนี้ก็ อันตรายอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนกับการซื้อหวยนะครับเพราะฉะนั้น ซื้อรถกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับมั่นใจได้เลยไม่หนีไม่หายนะครับ รับสายทุกคนนะครับ รับฟังปัญหา ช่วยแก้ปัญหาช่วยติดตามนะครับ มั่นใจได้นะครับกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับอ่ะวันนี้ก็ พาทุกท่านนะครับมาพบกับ รถที่อ๋อผมลืมไอ้คันนี้ก็ยังอยู่นะครับ นะรอเจ้าของอยู่นะ รอเจ้าของอยู่ สตาร์ทให้ฟังเสียงกันหน่อยสิ ไม่ได้สตาร์ทนานละ ฮะ แค่เดียว สุดยอด เงียบกริบ น้ำมงน้ำมันไม่มีซึม ประมาณนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันดึกแล้วต้องขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเขาจะร้องเรียนเอาต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับ อ่ะ ก็จบไปนะครับสำหรับ รถสวยๆหวานๆ ยังหวานอยู่ของใครหลายๆคนนะครับมีโอกาสก็ ติดต่อเข้ามาทักทายเข้ามานะครับ ใครที่อยากจะจับจองเป็นเจ้าของทักมาได้เลยนะครับ อ่า วันนี้ต้องอย่างที่แจ้งไปก็มาดึกกันนิดนึงนะครับ ยังไงต้องกราบขออภัยด้วยนะครับหน้ามันจะมันๆหน่อย <laughs> โอเคนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับรวมถึงเข้ามาให้กำลังใจนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวมีโอกาสก็จะพยายามไปรีวิวนะครับร้านแต่งรถนะหรือว่าใครอยากจะให้ไปรีวิวรถสวยๆสำหรับ คนที่ชื่นชอบนะครับก็แนะนำเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ถ้ามีเวลาหรือว่าถ้าอยู่ไกลไม่ไม่ไกลมากนะครับเร็วๆนี้ก็จะพยายามหารถเข้ามานะครับอ๋อผมลืมต้องขออภัยด้วยมันจะมีรถที่อยู่ด้านในนะครับจะมี N Pro นะครับที่จองแล้วนะครับ เค อาร์ ของช่างตูนนะครับที่จองแล้วนะครับก็จะมี Serpico นะครับตัวนี้ก็จองแล้วรวมไปถึงโนวานะครับโนวาเนี่ยถามกันเข้ามาหลายคนเลยนะครับจองแล้วเหมือนกันนะครับผมลืมเปิดไฟตรงนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ให้ดูกันหน่อยนะครับก็จะมีเนี่ยแหละครับก็มี เค อาร์ นะครับที่รอเล่มกับรอป้ายอยู่นะครับรวมไปถึงตัวนี้นะครับ N Pro นี่ก็ไปที่พัทลุงนะครับขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับโอนจองมาเรียบร้อยแล้วรวมไปถึงโนวาคันนี้นะครับโนวา อ่าไปที่ทางใต้เช่นเดียวกันนะครับเอ๊ะจังหวัดอะไรนะ พัทลุงเหรอเดี๋ยวต้องขออภัยด้วยผมจำจังหวัดไม่ได้แต่ว่าอยู่ใกล้ๆกันอยู่ติดกันเลยนะครับสำหรับโนวาคันนี้นะครับก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะครับ นะเราผมเองก็ ซื่อๆตรงๆนะครับจริงใจให้บริการกับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามานะครับดูรถนะครับรวมไปถึง เข้ามาดูเพื่อความบันเทิงนะครับยังไงต้องกราบขอบพระคุณทุกลูกค้าทุกท่านนะครับส่วนอันนี้ก็จะนัดโอนสักประมาณวันสองวันนี้นะครับนะตอนนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่อ้อรวมไปถึงในส่วนของตัว เค อาร์ อ่า Victor แปลง เค อาร์ ซึ่ง จริงๆไม่ได้เอามาจอดเพราะว่าอยู่ที่ร้านนะครับเก็บงานอยู่นะครับก็ไปเปลี่ยนซีลโช้คแล้วก็เจออาการในส่วนของตัววาล์วมันไม่ค่อยเปิดนะครับซึ่งก็เอาไปเก็บงานด้วยนะครับก็ทำรถให้มันเรียบร้อยก่อนที่จะส่งมอบนะครับแต่ว่าหลังจากที่ส่งมอบไปแล้วนะครับรถหากมันมีปัญหามันมีอาการอะไรก็ทักทายกันเข้ามานะครับอะไรที่ช่วยเหลือได้ก็ช่วยในส่วนที่มันสามารถช่วยได้นะครับก็ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้สนใจอะไรนะครับแต่ว่าผมเองก็ถือว่าทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นเพื่อนนะครับเป็นพี่เป็นน้องนะครับที่ สา สามารถช่วยเหลือกันได้นะครับนะ ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับรถวันนี้นะครับที่มีอยู่นะครับก็จะมี Serpico คันนี้นะครับอีกรอบหนึ่ง Serpico คันนี้นะครับราคา ห้าหมื่นสามพัน บาทนะครับ Serpico คันนี้นะครับ Victor คันนี้ราคา ห้าหมื่นห้าพัน นะครับเสื้อท่อนบนเบิกใหม่หม้อน้ำมีเนียมนะครับในส่วนของ เค อาร์ Serpico เอส อี เก้าเจ็ด นะขออนุญาตเก็บงานอีกสักนิดนึงนะครับในส่วนของตัวชุดสียังไม่เสร็จแต่ว่าเครื่องนี้โอเควิ่งได้ปกติแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว Serpico เอส เอส คันนี้ท่อแดงบางทรายนี่ขออนุญาต เก็บงานให้เรียบร้อยก่อนรับรองสวยแน่นอนนะครับเสียงมันก็เพราะด้วยนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องเซตเครื่องอีกนิดนึง auto lube อาจจะลงหนาเกินไปนะครับรวมไปถึงระบบไฟหน้าที่มันยังไม่ติดนะครับขอไปเก็บงานให้เรียบร้อยก่อนนะครับนะโอเคขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับ